ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PortCash ของ notenaoki วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อ เทคนิคงบประมาณฐานศูนย์ให้เงินทุกบาทมีเป้าหมายสำหรับผู้ที่รู้สึกว่าเงินหายไปทุกเดือน ผู้ที่ต้องการควบคุมการใช้จ่ายอย่างเข้มงวด และผู้ที่ต้องการเร่งบรรลุเป้าหมายทางการเงิน เรามาเริ่มกันเลย คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเงินเดือนถึงหมดเร็วนัก ทั้งที่เราก็ไม่ได้ซื้อของฟุ่มเฟือยอะไรมาก ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณหาเงินได้น้อยไปครับ แต่อยู่ที่ว่าคุณไม่ได้ควบคุมเงินของคุณอย่างจริงจัง วันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคที่เรียกว่างบประมาณฐานศูนย์ครับ หลักการง่ายๆคือรายได้ทั้งหมดของคุณลบด้วยค่าใช้จ่ายทั้งหมดต้องเท่ากับศูนย์ มันไม่ใช่การทำให้บัญชีเป็นศูนย์เมื่อสิ้นเดือนนะครับ แต่คือการทำให้เงินทุกบาทมีเป้าหมายที่ชัดเจนก่อนที่จะคุณจะใช้มัน ขั้นตอนที่หนึ่งกำหนดรายได้รวมที่ชัดเจน ก่อนอื่นคุณต้องรู้ตัวเลขเงินเข้าที่แน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนประจำ รายได้เสริม หรือโบนัสที่คาดว่าจะได้รับ รวบรวมให้เป็นตัวเลขกลมๆ ที่จะให้เป็นฐานในการจัดสรรงบประมาณในเดือนนั้น ขั้นตอนที่สอง จัดสรรเงินให้งานแก่เงินทุกบาท นี่คือหัวใจหลักครับ เมื่อคุณได้เงินมา คุณต้องแบ่งออกไปใส่ในซองต่างๆ จนกว่าจะหมดเกลี้ยง เริ่มจากสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อนเสมอ อันดับหนึ่ง เงินออมและหนี้สิน แบ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการออมฉุกเฉิน หรือการโปะหนี้ก่อนเลย อันดับที่สอง ค่าใช้จ่ายจำเป็น เช่น ค่าเช่าบ้าน ค่าผ่อนรถ ค่าอาหาร ค่าน้ำค่าไฟ อันดับสาม ค่าใช้จ่ายส่วนตัวและความสุข เช่น ค่ากาแฟ ค่าดูหนัง งบช้อปปิ้ง คุณต้องจัดสรรไปเรื่อยๆ จนกระทั่งยอดรวมของค่าใช้จ่ายและการออมเท่ากับรายได้รวมทั้งหมดในขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นตอนที่สาม ติดตามและปรับปรุง ถ้าคุณเผลอใช้เงินในหมวดค่ากาแฟเกินไป คุณต้องไปดึงเงินจากซองอื่นมาโปะทันที เช่น อาจจะต้องลดงบดูหนังในสัปดาห์นี้ลง หรือถ้ามีเงินเหลือในซองไหน เงินที่เหลือนั้นจะต้องถูกย้ายไปที่เงินออมทันที ห้ามมีเงินที่ไม่มีเป้าหมายเหลืออยู่ในบัญชีครับ อาจจะต้องใช้ความพยายามในช่วงแรกครับ แต่มันจะฝึกให้คุณมีสติทุกครั้งที่เงินออกจากกระเป๋า คุณจะกลายเป็นผู้จัดการการเงินที่มีประสิทธิภาพ และนี่คือเส้นทางที่เร็วที่สุดที่จะพาคุณไปอิสรภาพทางการเงินที่แท้จริง อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ จะได้ไม่พลาด Mindset ดีๆ ขอบคุณครับ